สวัสดีค่ะ วันนี้ขอแวะมาป้ายยารีวิวนิยายวายไทยที่แบบรักมากๆอีกหนึ่งเรื่องนะคะเพิ่งอ่านจบไปสดๆร้อนๆแล้วก็ชอบมากๆทุกคนกับเรื่องดั่งเดือนค้างฟ้านะคะ แนะนำให้ทุกคนที่ชอบแนวพีเรียดแฟนตาซีย้อนเวลาอะไรเงี้ยไปตามกันได้นะคะ สนุกมากจริงๆทุกคน เรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องราวของเจ้าพกายนายเอกของเรานะ เจ้าพกายเนี่ยเขาเป็นเหมือนนักแสดงประกอบอิสระทุกคนเป็นนักแสดงตัวประกอบอยู่ในวงการบันเทิงแต่อาจจะแบบไม่ได้โดดเด่นอะไรขนาดนั้นเนาะเพราะว่าเป็นแค่ตัวประกอบอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยพกายเขามีเพื่อนสนิทนะคะ ชื่อว่าเจ้าภูเมฆภูเมฆเนี่ยจะเป็นคนที่เหมือนแบบเสพงานเก่าๆมีงานมีแผ่นเสียงมีแผ่นซีดี ซีรีส์หรือว่าละครยุคเก่าๆอะไรเงี้ยก็จะชวนพกายมาดู ซึ่งมันมีเรื่องหนึ่งที่เป็นเหมือนเรื่องตำนานที่พกายเหมือนได้เปิดใจไปดู แล้วก็ตกหลุมรัก character พระเอกในเรื่องนั้นนะคะ ก็คือเจ้าเดือนดรัณภพ เจ้าเดือนดรัณภพเนี่ยเขาเป็นนักแสดงมากฝีมือทุกคน ในยุคนั้นนะเขาแบบเป็นเหมือนดั่งเดือนค้างฟ้าทุกคนคิด feel ออกปะเป็นเหมือนพระเอกที่กำลังมาแรงที่สุดแห่งยุคอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าณปัจจุบันน่ะเขาเสียชีวิตไปแล้วค่ะ เพราะว่าเขาได้เหมือนแบบจบชีวิตตัวเองลงตั้งแต่ตอนที่เขาอายุ 25 ปี ซึ่งการที่เขาตัดสินใจทำแบบนั้นอะทำให้ทุกคนที่เหมือนอยู่ใน generation นั้นนะตั้งคำถามเยอะมากๆว่าเกิดอะไรขึ้นกับเดือนที่เป็นเหมือนแบบคนที่กำลังประสบความสำเร็จทุกเรื่องในชีวิตหน้าที่การงานเอ่ยใดอะไรเงี้ยทำไมถึงเลือกที่จะจบชีวิตตัวเองลงไปแบบนั้นในยุคที่ตัวเองเหมือนรุ่งโรจน์ที่สุดเนาะแต่ว่าแบบเจ้าพกายหลังจากที่ได้ดูผลงานเขาอะทุกคนมันตกหลุมรักเดือนจากการที่ได้ดูการแสดงของเขา ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยยุคของพกายอะมันผ่านจากเหตุการณ์ที่เดือนตัดสินใจจบชีวิตตัวเองลงอะมา 40 ปีทุกคน แล้วก็พกายเองเนี่ยเหมือนเขามีความทรงจำอะไรบางอย่าง หรือเหมือนแบบชอบแบบมีความระลึกถึงอะไรบางอย่างอยู่ตลอดเวลา ด้วยความคิดถึงและโหยหาอะไรประมาณอย่างเงี้ยทุกคน ซึ่งมันมีความแฟนตาซีตรงที่พกายนะคะ เขาจะได้ย้อนเวลากลับไป สู่ยุคที่เดือนดรัณภพยังมีชีวิตอยู่ และตัวเองก็ได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับเขาพกายจะทำยังไงกับการที่ได้ย้อนเวลากลับมาตรงนี้จะสามารถได้ช่วยเหลือเดือนให้ไม่ต้องไปประสบปัญหาและจบชีวิตตัวเองแบบนั้นได้หรือเปล่า เขาจะแก้ไขอดีตได้ไหมและเขาทั้งสองคนมีความเกี่ยวข้องกันยังไงนะคะ ก็อยากให้ทุกคนไปร่วมรุ้นให้กำลังใจทั้งสอง character กัน บอกเลยว่าสนุกมากๆตามไปอ่านกันเยอะๆนะคะ อยู่ในรีดอะไรจ้า